การมาเที่ยวทะเลในแต่ละครั้งนะคะ ผิวของเราเนี่ยจะถูกทำร้ายเป็นอย่างมากด้วยทั้งแสงแดดแล้วก็ลมนะคะ ดังนั้นก่อนที่จะไปดินเนอร์กันในวันนี้เนี่ยพิมอยากจะมาแชร์เทคนิคง่ายๆ ซึ่งง่ายในที่นี้ของพิมเนี่ยบอกเลยว่าง่ายจริงๆค่ะ ไม่ต้องพกสกินแคร์มาทางบ้านนะคะ วันนี้เนี่ยพิมพกมาเป็นกระเป๋าเล็กๆเท่านี้เองนะคะ แล้วตัวที่เป็นตัวไฮไลท์เนี่ยยิ่งเล็กลงไปอีกค่ะ คือเจ้าแคปซูลตัวนี้นะคะ คือ Nu Skin ageLOC Tru Face Essence Ultra นะคะ หรือที่พิมพ์เรียกเขาว่าแคปซูลหน้าเด็ก ตัวนี้เนี่ยเป็นสกินแคร์ที่พิมพ์ใช้บำรุงผิวหลังล้างหน้าเป็นตัวแรกค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าตัวนี้เนี่ยนะคะ มีชื่อว่า ageLOC เพราะว่าเน้นไปในเรื่องการชะลอวัยเป็นหลักนะคะ แล้วสำหรับเทคโนโลยี ageLOC เนี่ยนะคะ ยังเป็นสิทธิบัตรของทาง Nu Skin อีกด้วยค่ะ พิมพ์ชอบตัวนี้มากๆ เพราะว่ามาในรูปแบบของแคปซูล พกพาง่ายใช้ง่ายนะคะ สะดวกมากๆเลยสำหรับในวันปกติธรรมดาเนี่ยนะคะ พิมพ์ใช้เพียงแค่ 1 แคปซูลนะคะ ในตอนเช้าแล้วก็ 1 แคปซูลในตอนเย็น ก็เพียงพอสำหรับการบำรุงผิวหน้าแล้วนะคะ แต่ในวันพิเศษพิเศษแบบนี้ที่ต้องการการดูแลเยอะนะคะ ก็จะใช้เป็น 2 แคปซูลแทนค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนอกเหนือจากการบำรุงไปที่ผิวหน้าแล้วนะคะ ยังดีสำหรับผิวช่วงคอ เนินอก แล้วก็หลังมือของเราอีกด้วยค่ะ
ที่พิมพ์บอกว่าเป็นแคปซูลหน้าเด็กก็เพราะว่าเขามีส่วนผสมของเอสโทซินที่ช่วยกระตุ้นการสร้างอิลาสตินในผิวทำให้ผิวดูกระชับและเรียบเนียนอยู่ตลอดเวลาค่ะ ซึ่งเจ้าแคปซูลตัวนี้พิมพ์ต้องบอกเลยนะคะ ว่าขาดไม่ได้จริงๆค่ะ
สำหรับการมาเที่ยวทะเลแบบนี้นะคะ นอกเหนือจากการบำรุงผิวหน้าแล้วเนี่ย อีกหนึ่งสิ่งที่พิมอยากจะเน้นย้ำนะคะ ก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ หรือถ้าจะให้ดีมากกว่าปกตินะคะ นั่นหมายรวมไปถึงทั้งน้ำเปล่านะคะ หรืออาจจะเป็นน้ำผลไม้ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็สิ่งที่พิมเชื่อว่าทุกๆท่านต้องทราบดีอยู่แล้วนะ แต่อาจจะไม่ได้ทำกันเป็นประจำนะคะ ก็คือการทากันแดดซ้ำทุกๆ 2 ชั่วโมงนะคะ เพื่อปกป้องผิวคุณจากแสงแดดค่ะ เอาละค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ พิมต้องขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะ จะต้องไปดินเนอร์แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่ามีผิวที่ดีเนี่ย แต่งหน้าอีกนิดเดียวก็สวยได้นะคะสำหรับตอนนี้พิมก็พร้อมที่จะไปดินเนอร์แล้ว วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบแล้วเราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ